สวัสดีค่ะ จากช่อง Divine_Twins นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อเรื่อง Divine Feminine เจ็บจักระหัวใจบ่อยๆ หมายถึงอะไรเหรอคะ อันนี้มีคำถามใต้ YouTube เนาะ อันนี้อาจารย์จะบอกเลยว่าต้องดูสองกรณีค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณเจอ twin แล้วเนี่ย มีการตื่นรู้อะไรเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นช่วงเจ็บจักระหัวใจของตัวเอง อย่างเช่นเจอบททดสอบความเจ็บปวด การด้อยค่า การโหยหา อะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ะ เป็นของเราเอง ก็คืออย่างที่อาจารย์เคยพูดหลายคลิปแล้วนะว่า การที่เราสื่อโทรจิตมันจะมีสองกรณีด้วยกัน อย่างเช่น ถ้าคุณเป็น feminine ที่มีการตื่นรู้หรือว่ามีการอ่านพลังงานของคนอื่นได้ อย่างเช่น เห็นคนนี้รู้เลยว่าเป็นซึมเศร้า หรือคนนี้พลังงานลบเยอะ หรือว่าเป็นคน toxic หรือคนนี้เป็นคน energy บวกอะไรเงี้ยค่ะ เวลาที่คุณตื่นรู้ ชาว light worker หรือ starseed หรือมนุษย์ที่ตื่นรู้แล้วเนี่ย พลังงานความถี่คุณจะละเอียดไงคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณอยู่กับคนที่ความถี่ยังหยาบอยู่อะยังไม่ตื่นรู้หรือว่ายังมีอีโก้เยอะ ยังมีตรรกะและเหตุผลเยอะที่เขาใช้แต่สมองไม่ใช้ intuition เนี่ย เราจะรู้สึกว่าพลังงานเขาจะตีมาเลยอะอาจารย์รู้เลยอยู่กับใครรู้หมดอะว่าพลังงานคุณเป็นยังไง ถึงบอกว่าคุณไม่สามารถโกหกอาจารย์ได้หรอก เวลาที่อาจารย์อยู่กับใครรู้หมดค่ะว่าคุณเป็นยังไง มันรู้เองนะไม่ใช่ว่าอาจารย์อยากรู้เป็นคนไม่ชอบยุ่งเรื่องใครอะแต่ผลสุดท้ายปัจจุบันก็ต้องยุ่งอยู่ดีเพราะว่าเราต้องช่วยไงคะนี่คือสิ่งที่ถ้า feminine ที่คุณตื่นรู้แล้วจิตละเอียดระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเมื่อคุณนึกถึงหน้าใครเนี่ยพลังงานคนเหล่านั้นจะตีคุณมาคุณจะรู้เลยว่าปวดหัวไมเกรนซึมเศร้าอะไรเงี้ยค่ะนั่นนั่นคือกระบวนการที่คุณจิตละเอียดแล้วอ่านคนได้ ยังไม่ได้หมายความว่าคุณสื่อโทรจิตกับ twin นะอันนี้คนละกรณีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าตอนนั้นคุณรู้สึกว่าคุณดำดิ่งในความทุกข์โดยที่คุณทุกข์เองอะมันก็จะเจ็บหัวใจอ่ะเป็นหนึ่งข้อนะคะอ่ะส่วนข้อที่สองเป็นกรณีที่ส่งมาจาก masculine หรือมาจากอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะที่เขาเจ็บปวดอยู่ ซึ่งกรณีนี้สมมุติคุณกำลังมีความสุขไม่ได้นึกถึงหน้าใครทั้งนั้นนะ คุณกำลังดูหนัง happy หัวเราะคุยกับเพื่อนเฮฮาปาร์ตี้ยังไม่ได้นึกถึงเขาเลยอะอยู่ดีพลังงานเขาตีมาแล้วโอ้เจ็บหัวใจโอ้ฉันเป็นโรคหัวใจไหมเนี่ยทั้งที่ยังไม่ถึงทันนึกถึงหน้าตัว masculine ของเราเลยนะ แต่ความรู้สึกทำไมฉันเจ็บหัวใจเหมือนอะไรมามาเสียบอะมันมันเจ็บอย่างนั้นจริงๆนะความรู้สึกแล้วอยู่ดีก็ซึมเศร้าจะร้องไห้น้ำตาคลอหรือร้องไห้เลยอะโดยที่เฮ้ยฉันคุยกับเพื่อนหัวเราะแต่ฉันร้องไห้คืออะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละคือการสื่อโทรจิตหรือว่าพลังงานของ masculine ตีมาหาคุณนะคะเพราะเขากำลังเจ็บปวดหรือกำลังโหยหาคุณหรือกำลังคิดถึงคุณ เพราะฉะนั้นนี่คือการสื่อโทรจิตจริงๆของคู่ twin flame โดยที่คุณยังไม่ได้นึกถึงเขาเลย แต่ถ้ากรณีที่คุณมีการตื่นรู้หรือมีการปฏิบัติ มีการจิตละเอียดเนี่ยระดับหนึ่งแต่คุณไปนึกถึงหน้าเขาแล้วคุณรู้สึกอาการคุณเป็น แสดงว่าอันนี้ยังยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็น twin นะคะ เพราะคุณสามารถเขาเรียกว่าเช็คพลังงานคนอื่นได้ด้วย แล้วคุณก็เช็คพลังงานคนที่เราคิดถึงที่ที่คิดว่าเป็น twin เนี่ยแต่คุณกลับรู้สึกแสดงว่าอันนี้ยังไม่การันตีนะว่าเป็น twin แต่ถ้าคุณอยู่ดีๆคุณแบบกำลังโฟกัสตัวเองหรืออยู่กับเพื่อนหรือดูหนังสนุกคุยกับครอบครัวอยู่เลยอะอยู่ดีแบบเจ็บหัวใจโอ้เจ็บ เป็นอะไรอ่ะ แล้วก็ร้องไห้แบบอยู่ดีซึมเฉยเลยทั้งนั้นที่กำลังหัวเราะล่าเนี่ยอันเนี้ยแสดงว่าเป็นการสื่อโทรจิต ซึ่งพลังงาน masculine กำลังเจ็บปวดอยู่ค่ะอ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์บอกเทคนิคแล้วตัวอย่างการโทรจิตละกัน การมีการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณยังไง ถ้าคุณเป็น twin คุณลองไปดูกับตัวเองว่าฉันเป็นยังไงค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ท้ายที่สุดนี้นะคะ หากใครต้องการไขรหัส Twin Flame ส่วนบุคคลเพื่อปลดล็อก เช่นหัวข้อนะคะ เช็คพลังงานว่าเป็น Twin Flame หรือไม่ เราเป็น Divine Masculine หรือ Divine Feminine เราอยู่ในขั้นตอนหรือ stage ไหนแล้วนะคะ อ่านจิตคู่ว่าตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเรา ปมของเขาที่วิ่งหนีคืออะไร อะไรคืออุปสรรคในการ reunion ทำยังไงในเคสเราให้ผ่านบททดสอบปัจจุบันและอนาคต จะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเราจะ reunion เมื่อไหร่ และจะมี step ไหนบ้างที่ต้องเจอ ภารกิจ Twin Flame ของคุณและคู่ของคุณคืออะไร และหากมีคำถามอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือคู่ Twin Flame นะคะ หมายเหตุนะคะสำหรับท่านใดที่มีความกังวลใจในเรื่องข้อมูลจากการไขรหัสส่วนตัวของท่านนะคะ ทางเราจะปิดข้อมูลส่วนนี้เป็นความลับไม่เปิดเผยแก่บุคคลภายนอกนะคะ หรือหากท่านใดสนใจฟังข้อมูลเพื่อช่วยให้เจาะลึกเรื่อง Twin Flame เพื่อการเยียวยาและเข้าใจกระบวนการนะคะ เพื่อช่วยให้ผ่านบททดสอบต่างๆ ซึ่งจะช่วยในการ reunion ให้ไวขึ้น และสามารถฟังซ้ำได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ จนกว่า Facebook จะปิดเนาะ โปรดติดตามอาจารย์เพิ่มเติมได้ที่กลุ่มปิด สอง กลุ่มดังนี้นะคะ จะมีคอร์ส หนึ่ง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  คือความพิเศษของความสัมพันธ์แบบ Twin Flame นะคะ และก็คอร์ส สอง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  การเดินทางบนเส้นทาง Twin Flame นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้หรือกดลิงก์ที่ตรงแคปชั่นได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ